สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ หลังจาก อากาศร้อน และก็ฝนทิ้งช่วงมานานนะครับก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับก็เป็นพายุดีเปรสชัน เจิมปากานะครับ ก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนตั้งชื่อนะครับ ก็เข้ามาวันที่คืนวันศุกร์นะครับ คืนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์อีกหนึ่งวันนะครับวันจันทร์ก็ตกป่าปลายนะครับ ก็ตอนนี้เมื่อวานก็อากาศแจ่มใสดีนะครับ ตอนนี้น้ำในทุ่งนาก็ เต็มแล้วครับ พอดีนาผมมันสามารถเอาน้ำจาก ร่องนะครับร่องน้ำร่องเหมืองนะครับก็เอาน้ำเข้านาได้แล้วก็เอาเข้าให้มันเต็มเลยครับมาดูครับสภาพเป็นยังไง สำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงข้าวหยอดนะครับ ข้าวหยอดที่ ทำแล้วก็ย่ำดินให้แน่นนะครับก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ ก็เวลาเอาน้ำเข้านาแล้วมันก็ตอนนี้ก็ ปุ๋ยเริ่มละลายครับน้ำก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำที่เรา มันก็ละลายปุ๋ยนะครับมาให้ข้าวกินนะครับ น้ำก็จะเป็นสีน้ำตาลผมก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้ สักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ ก็แปลง แปลงทุกแปลงนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ดูใกล้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ละลายน้ำนะครับก็ จะให้เป็นข้าวก็ไป ตั้งชันดีครับ หญ้าก็มีปะปลายนะครับก็เป็นหญ้า หญ้ากกนะครับตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว นะครับพอ ดอกมันแก่แล้วต้นมันแก่แล้วก็จะยุบลงไปนะครับเป็นปุ๋ยให้เราอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็จะเป็นปัญหาในปีหน้านะครับถ้าเราไม่กำจัดออกเรื่อยๆนะครับ ปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับสำหรับหญ้ากกนะครับ แต่สำหรับปีนี้ก็มีปรับปลายนะครับเพราะว่าเราได้มา ได้หญ้าล่องข้าวไป นะครับไปหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งปีหน้าก็จะ คิดว่าจะทำให้มันดีกว่านี้อีกสักนิดนะครับ ปีนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากมีน้ำมาแล้วเราก็จะมาปล่อยสิ่งนี้ลงน้ำกันครับ มันก็คือแหนแดงนะครับ บางคนบอกว่าปล่อยไปทำไมมันจะไม่แย่งข้าวกิน อาหารข้าวหรือ ก็ กินด้วยกันนะครับเขาเรียกว่ากินด้วยกันนะครับแหนแดงมันก็มีอายุประมาณ เกือบเดือนนะครับแล้วก็พอมัน ขยายไปเต็มที่แล้วมันก็จะตายไป ตายไปแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปีนี้ของผมมันค่อนข้างจะมีน้อยนะครับเพราะว่าเอาไปปล่อยใส่บ่อ ใส่บ่ออ่าปลาปลาก็กินเกือบหมดนะครับอันนี้ เหลือมานิดนึงนะครับแล้วก็จะขยายมันไปก่อน แล้วค่อยเก็บไอตัวที่เราขยายไปนะครับไปขยายต่ออีกครั้งหนึ่งไปใส่ทุกแปลงนะครับ ตอนนี้เราจะขยายใส่แปลงนี้ก่อนนะครับ หว่านบางๆนะครับ แต่สำหรับข้าวหวานคงทำไม่ได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีที่ว่าง ให้แสงแดดเข้าไปใต้ ต้น ในกอข้าวนะครับ ซึ่งก็จะมีปัญหามากนะครับข้าวหวานนะครับ ถ้าไม่มีแสงแดดเข้าไปก็ เป็นโรคข้าวก็จะเป็นโรคด้วยนะครับนะครับบานเข้าไป นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่เต็มพลึดเลยนะครับแล้วก็ค่อยขยายเข้าไปข้างในอีก อันนี้หว่านรอบนอกไปก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำค่อนข้างเยอะ ครับอันนี้เจ้าจะหว่าน แหนแดงลงแปลงนานะครับ แล้วเป็นยังไงอาทิตย์หน้ามาดูกันว่ามันจะขยายเป็นยังไงนะครับ ก็ผมว่า ขยายแน่นอนแล้วก็เห็นผลแน่นอนครับสำหรับใครที่ทำเกษตรแล้วก็ เป็นข้าวหยอดแล้วก็เอาแหนแดงหว่านลงแปลงนานะครับปีที่แล้วผมก็หว่านนะครับ ปรากฏว่าข้าวบริเวณที่ผมหว่าน หว่านแปลงนี้แหละครับแปลงที่ผมกำลังหว่านอยู่นี่ก็ได้ปุ๋ยมาเยอะก็สวยงามดีครับ สำหรับใครที่ อยากได้แหนแดงที่อยู่อำเภอเสลภูมิก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มาเอากับผมได้นะครับ ถึงจะไม่เยอะแต่ว่าก็พอมีอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หว่านแหนแดงก่อนครับสวัสดีครับ